อยากให้ทุกคนลองจินตนาการถึงนักศึกษาคนหนึ่งนะครับ เป็นคนที่เรียนดี ยิ้มเก่ง โพสต์รูปทุกวัน แต่วันหนึ่งเขาได้หายไปจากห้องเรียน หายไปจากโลกโซเชียล และหายไปจากโลกนี้อย่างไม่มีคำลา นี่ไม่ใช่แค่เรื่องสมมุตินะครับ แต่ว่ามันเกิดขึ้นจริง และยังคงเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าในสังคมของเรา ภาวะซึมเศร้า ไม่ใช่แค่เบื่อ เศร้า หรือว่าไม่อยากเรียน แต่มันคือภัยเงียบที่สามารถพรากชีวิตคนหนุ่มสาวไปก่อนวัยอันควร และมันไม่เลือกว่าใครจะเรียนดี ฐานะดี หรือว่าจะมีเพื่อนเยอะแค่ไหน ซึ่งผมเคยได้ฟังเรื่องราวของนักศึกษาคนหนึ่งที่นอนร้องไห้ทั้งคืน ทั้งที่ในตอนกลางวันเขายิ้มให้กับทุกคนเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น และนั่นทำให้ผมตั้งคำถามว่าอะไรคือปัจจัยที่ผลักดันคนคนหนึ่งให้จมลงไปในความเศร้า โดยคนรอบตัวไม่รู้เลย สิ่งนี้แหละครับที่ทำให้ผมอยากศึกษาปัจจัยทำนายภาวะซึมเศร้าของนักศึกษาระดับปริญญาตรี โดยโฟกัส 4 ปัจจัยที่อาจเป็นตัวทำนายภาวะซึมเศร้าของนักศึกษา ปัจจัยแรก การถูกละลานทางไซเบอร์ เพราะคำพูดในโลกออนไลน์มักทิ้งบาดแผลมากกว่าที่เห็น การเสพติดโทรศัพท์มือถือไม่ใช่แค่ติดเล่น แต่บางคนใช้มือถือเพื่อหลีกหนีความจริง กิจกรรมทางกาย การเคลื่อนไหวของร่างกายส่งผลโดยตรงต่อสารเคมีในสมอง และการสนับสนุนทางสังคมเป็นเหมือนยาที่ไม่มีในร้านขายยาแต่สามารถช่วยชีวิตได้จริง ผลงานวิจัยจะทำให้เรารู้ว่า ปัจจัยใดคือตัวจุดไฟ ปัจจัยใดคือตัวดับเพลิง เพราะนักศึกษาแต่ละคนอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของชีวิต หากเราเข้าใจว่าพวกเขากำลังเผชิญอยู่กับอะไร เราก็จะสามารถป้องกันโศกนาฏกรรมที่มันจะเกิดขึ้นได้ งานวิจัยอาจจะไม่สามารถช่วยทุกคนได้ในทันที แต่ถ้าหากมันสามารถเปลี่ยนแปลงนโยบาย ช่วยครูที่ปรึกษาหรือผู้บริหาร ให้เข้าใจนักศึกษามากขึ้น ผมว่าแค่นี้มันก็คุ้มค่ามากแล้วนะครับ ผมอยากจะฝากไว้ว่า นักศึกษาที่เสียงดังน้อยที่สุดในห้อง อาจจะเป็นคนที่กำลังร้องขอความช่วยเหลือมากที่สุดในใจ และหน้าที่ของพวกเราทุกคนคือ การฟังให้ได้ยินแม้เสียงนั้นจะเบาเพียงใด ขอบคุณครับ